เอาทุกคนต้องบอกว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ถ่ายสามมือเนาะทุกคนเนาะ อ่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ถ่ายสามมือก่อนจะแล้วเนาะเพราะว่า อ่า หยังอะ เพราะว่าครับค่อยคาเวียกเนาะค่อยคาเวียกแล้วก็ได้ถ่ายมือละน้อยมือละน้อยไปเนาะทุกคนเนาะเป็นจั่งใดบ่ว่ากันเนาะทุกคนเนาะไปติดตามรับชมนำกัน คลิปนี้สามมือมันจะเป็นจั่งใด อ่าไป สวัสดีทุกคน มื้อนี้เรา ดีใจแฮงเนาะมี อ่า มีหยังอะมีความภาคภูมิใจหลายทุกคนที่ได้ กล้องตัวนี้มา นี่ก็ กล้องที่แบบบ่คิดเลยว่าสิได้เนาะบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้กล้องตัวนี้มา แบบเบิ่งโฆษณาเบิ่งไปเบิ่งมา ป๊า อยากได้อยากได้แต่ว่าบ่คิดว่าสิได้มัน แต่บังเอิญ ได้ขายกล้องตัวอัน <coughs> Canon เอ็ม ห้าสิบ ออกไป <coughs> ขายตัวนั้นออกไปเนาะทุกคนเนาะได้ตัวนี้มา เป็นมือหนึ่งเลยเนาะราคามือหนึ่งออกจากศูนย์ <coughs> ศูนย์ไทยครับ สามหมื่นสี่พัน เนาะทุกคนเนาะ สามหมื่นสี่พัน ตัวนี้เป็น Fuji X-T สามสิบ เนาะทุกคนเนาะตัวนี้ อ๋อโคตรดีใจเลยที่ได้ตัวนี้มา อ๋อโคตรดีใจเลยทุกคน เอาลองมาเบิ่งทางในเบิ่งว่ามันจะมีหยังเนาะอ่ะก่อนก่อนเราจะไปเบิ่งทางในเราเบิ่งถุงมันก่อนนี่ เขาเจ้าจะแถมถุงตัวนี้มาให้เนาะทุกคน เป็นถุงผ้าที่เอาไว้ใส่กล้องเนาะ นี่จะมีสั้นทางหน้าแล้วก็ ทางในบ่ฮู้ว่ามีหยังเด้ อ๋อมีสายมันทุกคน จะมีสาย สายเป็นของ Fuji เนาะ ฝากไว้นี่ก่อน แล้วก็มีสายสายสากทุกคนสายสากแบตเป็นคล้ายๆแบบโทรศัพท์เลยทุกคน เป็น Type C เนาะทุกคนเนาะ Type C แล้วก็ทางนี้ก็เป็น ยู เอส บี นี่เนาะทุกคนบ่มีหยังทางในเป็นโล่งๆมามาตัวนี้สำคัญที่สุด X T สามสิบ อ่าตัวนี้จะแถมเลนส์คิดมาให้ว่าเนาะทุกคนเนาะเลนส์คิดอ่า เท่าไหร่วะบ่จื้อไป มาเบิ่งกันว่า อ่าทุกคน เดี๋ยวตัวนี้มันสิบังกล้องอ่ะเอามาแบบนี้เอา อ่าแบบนี้ซะมันจะบังกล้องทุกคน อ่าก็จะมี มีตัวนี้เนาะทุกคนเนาะเป็นคู่มือเนาะเป็นคู่มือมันยังมีอยู่นะนี่เป็นหัววักหนาทุกคนอ่าอยู่หลังแคมแล้วก็ตัวกล้องทุกคนตัวกล้องมันอยู่ไหนอยู่ไหนนี่ Fuji X T สามร้อย อ๋อทุกคนจับครั้งแรกว้าวทุกคนโคตรงามเลยทุกคนโอ้โหโคตรงามเลยทุกคนจะเป็นสไตล์วินเทจเนาะปุ่มนี้โคตรหลายเลยปุ่มนะบ่ฮู้ว่าสิใช้ปุ่มใดดีนี่แต่เราได้ไปศึกษาเองเนาะทุกคนปุ่มโคตรหลายเลยทุกคนตัวนี้จะเป็นฝาปิดอ่าเลนมันน่าจะอยู่ไหนนี่อ่ะกล้องขอปะไว้ไว้บนนี้ก่อนทุกคนลองเบิ่งว่ากับนี่เป็นเลนมันบ่น่าจะเป็นเลนมันอะอ่าเลนอยู่ไหนนี่ทุกคนนี่อ่ะกล้องมันอ๋อขออนุญาตลงลุ่มเนาะกล้องมันนี่เลนมันจะอยู่ไหนนี่เลยทุกคนโอ้โหทุกคนนี่เจ้า Fuji X T สามสิบ สามสิบเนาะสีลงมาอ่าเลนนี้จะเขาจะจะแถมมาให้กับกล้องกับสิบห้า สี่สิบห้าเนาะทุกคนเนาะเลนสิบห้า สี่สิบห้าเป็นเลนคิดทุกคนตัวนี้ f สามจุดห้าจุดหกเนาะทุกคนเนาะตัวนี้อ่าเลน Fuji ทุกคน Fuji X T สามสิบ มาแล้วอ๋อโคตรเท่เลยทุกคนค่อยบ่คิดว่าฝันเลยว่าค่อยจะได้ได้มันบ่คิดเลยว่ามีบ่คิดเลยว่าจะได้จับมันปุ่มมันโคตรหลายทุกคนงานปุ่มโคตรหลายเลย อ๋อมามาลองใส่เลนทุกคนใส่เลนแล้วมันสิเท่ส่ำใดอ่าตัวนี้ไขยังไงวะอ๋อแบบนี้โอ้โหทุกคนฟุตมานำเลยอ่าทุกคนก่อนใส่เลนเนาะตามระเบียบก็คือกดปุ่มตัวนี้แล้วก็ซอกจุดที่เขาเจ้ามาร์กไว้เนาะอ่าเดี๋ยวซอกมันอยู่ใส่เนาะอ่าได้ได้อ่าตัวนี้จะเป็นจุดสีแดงตัวนี้ก็จุดสีแดงเอาจุใส่กันแล้วก็หมุนให้มันดังแตบก็ได้เลยทุกคนนี่โอ้โหทุกคนโคตรคักเลยทุกคน อ๋อ เป็นน้อยๆที่กระทัดจับกระทัดรัดดีทุกคน ปุ่มนี้โคตรหลายปุ่มเลย บ่ฮู้ว่าปุ่มใดเป็นปุ่มใดเทื่อตอนนี้ โอ้ สุดยอด นี่ งานถ่ายรูปงานวิดีโอนี่ต้องตัวนี้เลยทุกคน สีมันโคตรดี โคตรสด โคตรใส อ่า โคตรดีนะทุกคน สมกับราคามันนะ เดี๋ยวนี้มาจะลองเปิดแล้วเนาะทุกคน เปิดน่าจะเป็นตัวนี้เนาะทุกคนเนาะ ที่เคยไปศึกษาอยู่ YouTube มา นี่ทุกคน โอ้โห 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 โหดเกินทุกคน นะ ตัวนี้เลนจะเป็นซูมไฟฟ้านะทุกคน เลนมันจะซูมไฟฟ้าเนาะ จะบ่คือแบบ เอ็ม ห้าสิบ ของค่อยที่ของที่ค่อยเคยซื้อมานะ อ่ะ จะซูมไฟฟ้าเลนมัน ตืด ตืดไฟฟ้าเลย ป้า โคตรสุดทุกคน เดี๋ยวจักหน่อยเราจะไปลองถ่ายจากกล้องตัวนี้เบิ่งว่า มันจะงามส่ำใดทุกคน ก่อนจะไปเนาะทุกคนเนาะ อ่า สำหรับ อ่า ใครที่เข้ามาเบิ่งใหม่เนาะ ยังบ่ทันกดติดตาม YouTube อ่า กดติดตาม YouTube ให้เด้อทุกคนเด้อ กดติดตามให้เนาะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์เนาะทุกคนเนาะ กดติดตามให้แหน่ อ่า ไปทุกคน เราไปลองใช้มันเบิ่ง อ่า ไปลองเบิ่งถ่ายวิดีโอเบิ่ง แล้วก็ถ่ายรูปเบิ่งว่า สมรรถภาพกล้อง Fuji X-T สามสิบ มันจะส่ำใดทุกคน ไปกันเลย ไป ตอนนี้ก็ได้ใช้กล้อง Fuji X-T สามสิบ ถ่ายหน้าคนเนาะ อ่า บ่มีการสั่นเนาะทุกคนเนาะ มันก็สิสั่นหน่อยหนึ่งเวลาเราย่าง นี่เนาะทุกคนเนาะ ก็สิประมาณนี้ สิประมาณนี้เลยทุกคน ตัวนี้เป็นโหมด อ่า วิดีโอ สี่ เค เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งโหมด อ่า ภาพยนตร์เราเบิ่งไป อ่า โหมดนี้เป็นโหมดที่เขาเจ้ามักใช้กันในกล้อง Fuji X-T สามสิบ เนาะ อ่า เป็นโหมดตัว E แล้วก็ อ่า เขาเอิ้นว่าโหมดภาพยนตร์เนาะทุกคนเนาะ ถ้าเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเนาะทุกคนเนาะ อ่า จะเป็นประมาณนี้เลยทุกคน ก็โฟกัสหน้าได้ดีเลยทุกคน โอเคทุกคน ก็สิประมาณนี้เนาะ เอาทุกคนนี่ก็แม่นอ่าใส่กล้อง Fuji X-T สามสิบถ่ายเนาะทุกคนเนาะในตอนนี้อ่าวิดีโอนี้ตัวนี้ก็จะเป็นวิดีโอปิดท้ายเนาะทุกคนเนาะปิดท้ายของอ่าคลิปนี้เนาะทุกคนเนาะอ่าก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะกล้อง Fuji X-T สาม สามสิบเนาะทุกคนเนาะก็สิประมาณนี้เนาะกล้องใหม่ของข้อยเอง เอ็ม ห้าสิบ ได้ขายออกไปแล้วก็เลยได้ Fuji ตัวนี้มาเนาะทุกคนเนาะภูมิใจหลายเนาะทุกคนเนาะขอบใจทุกคนที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามเนาะอ่ะขอให้ทุกคนเนาะก่อนวิดีโอนี้จะจบเนาะทุกคนเนาะขอให้ทุกคนกดติดตาม YouTube แล้วก็กดไลค์กดแชร์ YouTube ให้เนาะทุกคนเนาะคอมเมนต์ลิ้นนำกันได้เนาะมีอ่าความคิดเห็นจังใดสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเนาะทุกคนเนาะบ๊ายบายแล้วพบกันในคลิปต่อไป